สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริบุตรเรื่องเล่าวันนี้ก็เป็นทีมเรื่องลี้ลับเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างหลังจากที่อยู่ในป่าหิมพานต์มาหลายคลิปแล้วนะฮะก็มีเพื่อนๆ request เรื่องราวของปีศาจตะวันตกวันนี้ก็จะมานำเสนอเรื่อง The Six Ruler ปีศาจผู้ปกครองทั้งหกซึ่งตรงข้ามกับทูตสวรรค์ของพระเจ้าในปัจจุบันกระแสการบูชาปีศาจในกลุ่มวิคาได้ถูกฟื้นกลับมามากขึ้นและฮิตไม่แพ้กลุ่มบูชาทูตสวรรค์เลยครับมันก็จะคล้ายกับพวกบูชาผีพรายบ้านเรานะฮะวันนี้ก็เลยเอาเรื่องของปีศาจระดับผู้ปกครองมาให้เพื่อนๆรู้จักกันครับได้แก่ตนที่หนึ่งลูซิเฟอร์อดีตทูตสวรรค์ระดับชั้นเซราฟิมเคยมีหน้าที่ขับลำนำนมัสการสรรเสริญพระเจ้าเคยเป็นผู้มีอำนาจเหนือบรรดาทูตสวรรค์ทั้งหมดลูซิเฟอร์มีปีกถึงหกคู่ในขณะที่ทูตสวรรค์เซราฟิมทั่วไปมีปีกเพียงแค่สามคู่เท่านั้นเหตุที่ลูซิเฟอร์กลายเป็นทูตสวรรค์ก็เพราะว่าที่แรกเนี่ยพระเจ้ารักลูซิเฟอร์มากที่สุดแต่ภายหลังการสร้างโลกพระเจ้าก็รักมนุษย์มากกว่าเขาลูซิเฟอร์จึงก่อกบฏต่อพระเจ้าจึงถูกลงโทษให้ตกสวรรค์และได้มาเป็นจอมมารแห่งนรกลูซิเฟอร์อยู่ในตำนานฮิบรูความหมายของชื่อแปลว่าผู้นำแสงสว่างหรือแสงแห่งรุ่งอรุณคัมภีร์ฮิบรูกล่าวว่าลูซิเฟอร์ถูกซาตานยุยงอีกต่อหนึ่งต่อมานักบุญเจอโรมในช่วงคริสตจักรเรืองอำนาจเห็นว่าควรเรียกผู้ต่อต้านพระเจ้าว่าซาตานมากกว่าที่จะเรียกว่าลูซิเฟอร์ซาตานกับลูซิเฟอร์จึงถูกเรียกใช้กันแทนในที่สุดหมายถึงคนที่ต่อต้านพระเจ้าหรือหัวหน้าพวกปีศาจในนรกเรื่องราวของลูซิเฟอร์แม้ว่าจะไม่มีในคัมภีร์ไบเบิลแต่ก็มีบทบาทในมหากาพย์ชื่อว่า Lost Paradise ที่ลูซิเฟอร์ชักชวนทูตสวรรค์ถึงสองในสามให้ต่อสู้กับพระเจ้าสุดท้ายลูซิเฟอร์ได้พ่ายแพ้ต่อ Archangel มิคาเอลร่วงหล่นลงมาทำให้ลูซิเฟอร์ถูกเรียกว่าซาตานแทนบาปแห่งความเย่อหยิ่งอหังการและถือว่าเป็นบาปที่ร้ายแรงที่สุดมีสัญลักษณ์เป็นม้าสิงโตและนกยูงลูซิเฟอร์มักจะปรากฏกายในรูปแบบมังกรหรือสิงโต จะมีสมุนชื่อว่าซาตานาเคียและอากาลีเอแรปอยู่ข้างกายเสมอครับสัญลักษณ์แทนตัวลูซิเฟอร์ก็คือการเขียนกลับหัวและเลขหกหกหกที่เรียกว่าเลขซาตานนั่นเองแต่ในบาปเจ็ดประการนั้นซาตานเป็นบาปแห่งความโกรธแยกกับลูซิเฟอร์อย่างชัดเจนมากโดยบอกว่าพระเจ้าไม่ได้สร้างซาตานแต่ซาตานคือด้านชั่วร้ายที่อยู่มาก่อนแล้วในลัทธิที่บูชาลูซิเฟอร์มองว่าลูซิเฟอร์ให้พรทางด้านการปลดปล่อยการปล่อยวางการก้าวข้ามความกลัวในอาเคาทาโร่จึงอยู่หน้าไพ่ The Death นั่นเองครับตนที่สองชื่อว่าอาซาเซลชื่อแปลว่าผู้ที่พระเจ้าให้พลังปรากฏชื่อในคัมภีร์ไบเบิลอัลกุรอานและคัมภีร์เอโนกเป็นปีศาจระดับ Archdemon มีศักดิ์รองมาจากลูซิเฟอร์ในตำแหน่ง Ruler หรือหัวหน้าของเหล่าผู้พิทักษ์ในแดนนรกและเป็นหัวหน้าของเหล่าเซราฟิมและยังถือเป็นบรรพบุรุษของพวกเนฟิลิมอีกด้วยครับอดีตทูตสวรรค์อาซาเซลเคยนำความลับของแดนสวรรค์ไปบอกพวกมนุษย์และได้พาบาปต่างๆมาอย่างโลกเหล่าทูตสวรรค์คนอื่นจึงมีมติว่าเห็นควรจะกำจัดอาซาเซลซะก่อนที่ความลับแห่งสวรรค์และความผิดบาปจะแพร่กระจายไปมากกว่านี้ซึ่งในครั้งนี้ทูตสวรรค์ราฟาเอลหรือบ้างก็บอกว่ามิคาเอลจึงเข้าจัดการอาซาเซลจนสามารถเอาชนะได้ และจัดการมัดมือมัดเท้าของอาซาเซลโยนไปในเหวลึกที่เต็มไปด้วยหนามแหลมและจะหลุดมาได้เมื่อถึงวันแห่งการพิพากษาเท่านั้นแต่สุดท้ายอาซาเซลก็รอดมาได้กลายมาเป็นปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ในนรกและมาเป็นพันธมิตรร่วมกับซาตานและลูซิเฟอร์เป็นผู้ต่อต้านพระยะโฮวาและมีสมุนในนรกคอยรับใช้ถึงแปดสิบตนเลยทีเดียวกลุ่มคนที่บูชาปีศาจเชื่อกันว่าอาซาเซลเป็นผู้สอนดาราศาสตร์ตรรกศาสตร์วาทศิลป์ปรัชญาภาษามือการทำนายด้วยเปลวไฟในสำรับอาเคาทาโร่อาซาเซลแทนหน้าไพ่ Ace of Wands แปลว่าผู้หยิบยื่นความรู้และโอกาสให้ครับตนที่สามคือบาโฟเมตปีศาจคนหน้าแพะเพื่อนๆก็คงจะคุ้นเคยกันดีในเกมออนไลน์แบบแร็กนาร็อกนะฮะมักจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นซาตานอยู่เสมอและยังเป็นสัญลักษณ์ของโบสถ์ซาตานในปัจจุบันอีกด้วยบาโฟเมตเป็นสตรีมนุษย์นางหนึ่งนามว่าบาร่ามีนิสัยที่ชั่วร้ายจนชาวบ้านทนไม่ได้พวกเขาจึงบูชาโลกิเทพเจ้าแห่งเปลวไฟขอร้องให้ช่วยโลกิจึงสาปบาร่าให้เป็นปีศาจแพะนามว่าบาโฟเมตจากนั้นก็ปิดผนึกเอาไว้แต่ในเวลาต่อมาผนึกของโลกิก็ได้อ่อนแรงลงนางได้ออกมาและมีลูกชื่อว่าบาโฟเมตจูเนียร์จากนั้นสองแม่ลูกก็ได้อาละวาดอีกครั้งจนชาวเมืองต้องขอร้องโลกิอีกรอบโลกิจึงต้องต่อสู้กับทั้งสองและปิดผนึกสองแม่ลูกเอาไว้เมื่อเวลาผ่านไปแปดร้อยปีอำนาจของบาโฟเมตก็สามารถหลุดออกมาจากผนึกของโลกิและได้สร้างกองทัพปีศาจมาต่อกรกับเทพเจ้าในที่สุดและแล้วโลกิก็ต้องถอยทัพบาโฟเมตจึงยึดครองเมืองซูเมืองซูก็กลายเป็นอาณาจักรแห่งปีศาจจากนั้นก็กลายเป็นเมืองร้างนักวิชาการสันนิษฐานว่าบาโฟเมตน่าจะเป็นเทพแพะแห่งความอุดมสมบูรณ์มาก่อนแต่พอศาสนาคริสต์เข้ามาก็เลยมากลายเป็นปีศาจไปครับในช่วงท้ายปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อย กษัตริย์ฟิลิปที่สี่แห่งฝรั่งเศสได้ยืมเงินจำนวนมากจากอัศวินเทมพลาร์แต่ว่าต่อมาก็คิดจะเบี้ยวหนี้จึงกล่าวหาว่าพวกเทมพลาไนท์เนี่ยได้บูชาบาโฟเมตและมีพฤติกรรมต่อต้านพระเจ้าในวันศุกร์ที่ สิบสาม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยเจ็ด คิงฟิลิปได้มีคำสั่งให้จับกุมตัวและสั่งประหารชีวิตเทมพลาไนท์ทั้งหมดในฝรั่งเศสด้วยข้อหาที่ว่าเป็นพวกนอกรีต heretic และล้างบางเทมพลาไนท์ครั้งใหญ่ข้อหาบูชาบาโฟเมตแต่แท้ที่จริงแล้วพวกเทมพลาไนท์เนี่ยเขาก็บูชาบาโฟเมตจริงนะแต่ไม่ใช่เพื่อต่อต้านพระเจ้าครับแต่เขาบูชาในฐานะเทพแห่งปัญญาสัญลักษณ์หรือซิลจิวของบาโฟเมตก็คือดาวห้าแฉกกลับหัวตรงข้ามกับสัญลักษณ์เพนทาเคิลของเทพวีนัสในเวลาต่อมานักไสยเวทนามว่าเอลิฟาสเลวีได้เขียนภาพของบาโฟเมตในหนังสือ Rituals of High Magic มีชื่อว่า Sabbatic Ghost จึงเป็นที่มาของรูปบาโฟเมตในปัจจุบันและมากลายเป็นภาพลักษณ์ของซาตานไปครับในลัทธิบูชาปีศาจเชื่อว่าบาโฟเมตเนี่ยให้พรทางด้านสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องเพศและป้องกันกามโรครวมไปถึงการเงินและความมั่งคั่งการเชื่อมต่อกับสิ่งลี้ลับและมายาศาสตร์ในศาสตร์วิคาครับในอาเกาทาโร่บาโฟเมตอยู่หน้าไพ่ The Magician ในขณะที่สำรับไรเดอร์เวทมองบาโฟเมตเป็นปีศาจและไปแทนหน้าไพ่ The Devil นั่นเพราะว่าแล้วแต่มุมมองของศาสนาครับ ถ้าคนที่ชอบศาสตร์มืดก็ถือว่าบาโฟเมตเนี่ยเป็น magician แต่ถ้าสายขาวก็มองว่าบาโฟเมตเป็นปีศาจก็เลยกลายเป็น The Devil สื่อถึงความชั่วร้ายความหลงมัวเมาแทน มันก็ขึ้นกับว่ามองมาจากชุดความเชื่อไหนศาสนาไหนนั่นเองครับตนที่สี่เบลเซบับหรือเบเอลเซบูเป็นปีศาจตนหนึ่งในความเชื่อของคริสต์และกรีกได้ชื่อว่าราชาแห่งแมลงวันเป็นหนึ่งในผู้ปกครองนรกแต่เบลเซบับเคยเป็นเทพของชาวซีเรียต่อมาก็มากลายเป็นตัวร้ายในยุคของกษัตริย์อาฮาซีอาเมื่อนักบวชผู้หนึ่งได้บอกกับพระองค์ว่าเมื่อใดที่อางหรือเบลเซบับมาเยือนเมืองนี้จะเกิดโรคระบาดไปทั่วผู้คนจะล้มตายเป็นจำนวนมากและซากศพจะกองสูงเหนือหลังคาบ้านผู้คนจึงเชื่อว่าเบลเซบับเป็นเทพแห่งโรคร้ายที่ไหนมีซากศพที่นั่นมีแมลงวันเบลเซบับจึงกลายมาเป็นปีศาจแห่งแมลงวันในที่สุด ส่วนในคัมภีร์ไบเบิลพันธสัญญาใหม่ระบุว่าเบลเซบับเป็นผู้ปกครองปีศาจหรือเจ้าชายแห่งปีศาจจัดอยู่ในกลุ่มเทวทูตตกสวรรค์เดิมทีแล้วเบลเซบับเคยสอนมนุษย์ให้เลิกใช้สิ่งของเลือกอาหารการกินแต่แล้วก็ถูกขับจากสวรรค์เพราะก่อกบฏขึ้นซาตานก็ได้มาเชิญชวนให้เป็นพวกกลายมาเป็นผู้ปกครองนรกจากเดิมที่สอนมนุษย์จึงมากลายเป็นปีศาจที่ล่อลวงจิตใจมนุษย์ผู้ใดที่ได้บูชาเบลเซบับแล้วเขาจะปรากฏตัวในรูปของแมลงวันในทุกที่ที่มันไปจะมีฝูงแมลงวันบินตามไปด้วยบันดาลให้เกิดโรคร้ายเบลเซบับมีความแตกต่างจากซาตานเพราะพลังอำนาจของเขาไม่ได้มาจากซาตานครับแต่แยกกันปกครองส่วนหนึ่งไปและเป็นหนึ่งในเทวทูตตกสวรรค์ที่เรียกว่าซาตานเช่นเดียวกับลูซิเฟอร์และเทวทูตตกสวรรค์ซามาเอลเบลเซบับเมื่อปรากฏบนโลกบางทีก็เป็นรูปวัวยักษ์หรือแพะตัวผู้ที่มีหางยาวเวลาโกรธก็จะพ่นไฟจากปากเป็นตัวแทนของบาปแห่งความตะกละหรือกัตโตนี่นึกถึงจอมมารริมุรุนะสัญลักษณ์ของบาปแห่งความตะกละก็คือหมูเบลเซบับจึงมีอีกฉายาว่าจอมทำลายล้างเนื่องจากเป็นผู้นำเสนียดจันไรต่างๆมาสู่มนุษยชาติได้ในสำรับอาเกาทาโร่เบลเซบับจะแทนด้วยไพ่ The Moon เป็นตัวแทนของความสับสนความวุ่นวายความไม่สบายใจนั่นเองครับตนที่ห้ามีชื่อว่าลูซิฟิลโรโฟเคลชื่อนี้อาจจะไม่คุ้นหูนักแต่ว่าเป็นคนละคนกับลูซิเฟอร์ปรากฏชื่อใน The Grand Grimoire ในหนังสือของเจมส์เอลเชแมนเป็นปีศาจริ้วล้อตัวหนึ่งของลูซิเฟอร์บ้างก็บอกว่าเป็นหนึ่งในปีศาจผู้รับใช้คิงโซโลมอนนั่นเองจากชื่อลูแปลว่าแสงสว่างคำว่าฟิลมาจากฟูจิโอที่แปลว่าหลบหนีความหมายของชื่อลูซิฟิลจึงแปลว่าผู้หลบหนีจากแสงสว่างตรงข้ามกับลูซิเฟอร์ผู้นำแสงสว่างโดยสิ้นเชิงครับในลัทธิบูชาปีศาจมักจะอัญเชิญในเวลากลางคืนและสามารถ summon ได้สองครั้งเท่านั้นโดยปีศาจโรโฟเคลมีพลังในการสร้างความเจ็บป่วยและเผาผลาญเรี่ยวแรงของเป้าหมายได้สามารถมอบปรีชาญาณในศาสตร์วิคา รวมถึงให้อำนาจทรัพย์สิน และความร่ำรวยแบบฉาบฉวยได้ สไตล์ปีศาจที่เป็นด้านมืดครับ และแน่นอนว่าปีศาจก็คือปีศาจครับ ย่อมต้องการข้อแลกเปลี่ยนที่มันต้องการเช่นกัน ในไพ่อาเกาทาโร่ Lucifuge Rofocale อยู่ตรงหน้าไพ่ Ace of Pentacles หรือไพ่หนึ่งเหรียญ เป็นการแสดงถึงการมอบโอกาสที่หยิบยื่นให้ครับ ตนที่ หก มีชื่อว่าโมล็อกหรือโมเลก มาจากรากศัพท์คำว่าเมเลก ที่แปลว่าหลอด ราชาหรือเจ้าชีวิต มีชื่อปรากฏอยู่ในคัมภีร์ฮิบรูอยู่บ่อยครั้ง โมเลกเป็นเทพของชาวคานาอัน ใช้ในการบูชายัญด้วยเด็ก โดยนำเด็กทารกทั้งชายและหญิงโยนเข้ากองไฟ ที่วิหารนอกกรุงเยรูซาเล็ม เนื่องจากเขาเข้าใจผิดว่าเป็นการบูชาพระเจ้า แต่แท้ที่จริงแล้วคือการบูชาโมเลกตนนี้ การที่คนบูชาโมล็อกก็เพราะว่าขอให้ช่วยป้องกันภัยธรรมชาติและความสมบูรณ์ โมล็อกได้ฉายาว่าปีศาจแห่งการทำลายและสร้างใหม่ เขายังสามารถทำให้เกิดโรคระบาดได้ มีลักษณะเป็นเทพหัววัว นั่งบนบัลลังก์ทองเหลือง มีแท่นบูชาทำด้วยทองแดง ในฐานะปีศาจแล้ว โมล็อกนับเป็นเจ้าชายของดินแดนแห่งน้ำตา เป็นพื้นที่ส่วนเหนือของนรก ในคัมภีร์คาลปากล่าวว่า โมล็อกนั้นอยู่กับซาตาน เป็นปีศาจตนแรกของต้นไม้แห่งชีวิต ในกรีกโบราณเชื่อว่า โมล็อกมีความเกี่ยวข้องกับเทพโครนัสบิดาของซุสเทพเจ้าสายฟ้าที่กลืนลูกตัวเองไปห้าคน และได้ถูกซุสโค่นล้มลงในภายหลัง และยังเกี่ยวข้องกับบาอัลของอียิปต์และมาลีของพวกอัสซีเรียนกับบาบิโลเนียครับ ปีศาจโมล็อกมักจะอ้างว่าตัวเองเป็นเทพแห่งแสงและความมืด เป็นผู้แยกพลังสองขั้วออกจากกัน ในฐานะผู้คุมชีวิตและความตาย มันมักจะล่อลวงคนให้ติดในพันธสัญญาที่ทำไว้ และทำให้สิ่งที่เลวร้ายอยู่แล้วเลวร้ายกว่าเก่า ด้วยเพทุบายอันตุกติกของมัน โมล็อกจึงแทนด้วยไพ่ The Devil ของสำรับอาเขาทาโร่ในฐานะผู้ล่อลวงมนุษย์ให้ติดกับในบาปนั่นเองครับสำหรับเรื่องราวของ Six Ruler แห่งนรกก็จบลงตรงนี้ครับ และยังมีปีศาจอีก เจ็ดสิบสอง ตนของโซโลม่อน เดี๋ยวคงต้องแบ่ง part และเอามารวมเป็นคลิปเดียวกันอีกเช่นเคยครับ มาถึงตรงนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความก่อนใครได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ